ชมท่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้องคะ ชมท่งกันค่ะ ยามมื้อเช้าอากาศดีๆ ก่อนไปทำงานพี่น้อง ชมทุ่งนาค่ะ ชมทุ่งนา นาข้าวปีนี้งามคักค่ะ งามคักเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ อากาศดีมาก อากาศดีมากนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังโผล่ ดวงอาทิตย์กำลังโผล่ ยังมีหมอกอยู่เลย ค่ะ เป็นทุ่งนา ทุ่งนาก็มีเบิดซุอันค่ะ มีฮอดมันสำปะหลัง มีทุกที่ มีทุกอย่าง มีทุกอันกิน อาหารการกิน มะม่วงต้นนี้ มีหยังพี่น้อง มีผักมะระค่ะ มีผักมะระ มะม่วงอยู่ตามคันนา ผักบุ้งปลอดสาร กินได้ค่ะ อันนี้ 5 นาที มะม่วง มะม่วงกำลังถอดยอดค่ะ 5 นาที นาข้าวสวยงามค่ะ ปีนี้สวยงาม ตะไคร้ปลูก น้ำก็มีค่ะ ตกนิดนึง ฝนตกนิดนึง น้ำเยอะมาก อันนี้สำปะหลัง อันนี้มะม่วง มะม่วงอะไร เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง ย้านเพิ่นบ่ฮู้ ย้านเจ้าของบ่จื่อบ่ได้บ่ นี่ซื้อมาจากเพิ่นบ่ได้เอาออกเลย ติดไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> ติดไว้ซี้ล่ะ ฮะ โอ้ย หมอกหลายล่ะ เดี๋ยวสิเป็นหวัดเนาะค่ะ ขึ้นก่อนกระหม่อมบ่หุ้ม <laughs> ต้นยางก็มีค่ะ ปลูกนำคันจั่งซี้ล่ะ ต้นยาง มะเขียบ เพิ่งปลูกมะเขียบ ต้นยาง ต้นมะเขียบสับกัน มันเป็นกระสามเขานะคะ มันบ่อันนั้นกระสามเอา เป็นหมากแล้วพี่น้อง ซื้อมาปลูก ปลูกปั๊บเป็นหมากโลด โอ้ ทันสมัยคัก ป๊าด ทันอยู่ทันกินคักเนาะค่ะ เป็นหมาก หม่องฮกก็มีอยู่ดอก นะคะ มะม่วง มะม่วง มะเขียบ มะเขียบค่ะ มะพร้าว โอ้ มีเบิดซุอันแท้เนาะ ต้นบักเหมา บ่ทันได้ถางเอาในดอน อันนี้มะเขียบ น้อยหน่า น้อยหน่า มะขาม โอ้ย สวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก อ๋อ สิอัปเดตลงเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนฮอดยามเกี่ยวมันสิเป็นจั่งใด นำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นำมาเบิ่งนำกัน จอบเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง